ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับบีอีกแล้ว ในช่อง Bee Austria ชีวิตในต่างแดน วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 เดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นวันแม่ของประเทศออสเตรีย เราสองคนก็ไม่ได้ทำงานก็เลยจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะ ออกเดินทางไปที่เมืองคานอยบวก วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ซึ่งตรงกับวันหยุดของประเทศออสเตรีย ที่นี่เขาจะเรียกกันว่า Muttertag หรือว่าเป็นวันแม่ของประเทศออสเตรียนั่นเอง ปกติแล้วที่ออสเตรียนะ เวลาที่ตรงกับวันหยุดหรือว่าตรงกับวันอาทิตย์ ร้านค้าเขาก็จะไม่เปิดก็จะเปิดแต่ร้านอาหาร และร้านอาหารที่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ เป็นร้านอาหารที่อยู่ห่างไกลออกไป หรือว่าเป็นร้านอาหารที่เขาเอาไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวที่ไปเดินป่า ไปเดินตามเขานะคะ หรือว่าไปเดินชมโบราณสถานของบ้านเขาเอง เขาก็จะเปิดปิดเป็นเวลานะคะ ส่วนใหญ่ร้านอาหารที่อยู่นอกเมืองออกไปนะ เขาก็จะเปิดช่วงซัมเมอร์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการพักผ่อนนะคะของคนที่นี่ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงซัมเมอร์นะ อากาศนะคะมันก็จะดีมากๆ แล้วก็มีแสงแดด คนที่นี่นะ เวลาที่เขาเห็นแสงแดดนะ เขาจะวิ่งใส่เลยนะคะ และคนส่วนใหญ่ที่นี่นะคะก็จะชอบเดินกันมากๆนะคะ เดินทนเดินเก่งค่ะ เพราะว่าอากาศบ้านเขามันดีเนาะเพื่อนๆ สวัสดีจ้ะทุกคน
Sitz. Sitz. Ja, Westen.
มาจ้ะ วันนี้เป็นวัน Muttertag นะที่ออสเตรียนะคะ เราสองคนก็ได้หยุดด้วยนะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่าง และอีกหนึ่งกิจกรรมชัสซี่วะแท้และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่เรามากันวันนี้ก็คือจะพาเพื่อนๆนะคะมาชมนะคะ สถานที่เขาเรียกอะไร Burg Kreuzenstein oder
Kreuzenstein.
อ่าฮะ
Burg Kreuzenstein.
โอเค เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูเนาะมาจากเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปนะคะ
Oh, komm.
Restaurant schon offen.
Sperrt gleich zu in 5 Minuten, schätze ich. Bis 16 Uhr.
Ach so. ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ
Ab 1. April bis Ende Oktober. Nur noch die Saison im Sommer.
อ่าฮะ โอเค
Winter ist geschlossen. Und immer nur von 10 Uhr Vormittag bis 16 Uhr.
นี่จ้ะเพื่อนๆ
Runter, oder?
Ja. ตรงนี้สวยจัง อันนี้อะไรคะ อะไรเนี่ย Was ist das?
Für Vögel.
Ach so. Muss zahlen, oder? เพื่อนๆทุกคน ตรงนู้นนะคะ ตรงร่มเขียวๆก็จะเป็นร้านอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเขาให้เข้าไปดูนกนะ Ach so, da. Erwachsene ก็คือเด็กนะคะ พวกเด็กนะคะ 12 ยูโร แต่ถ้าเป็น Gruppe มาประมาณ 20 คนนะคะ ก็จะ 10 ยูโรเนาะ ส่วน Kinder นะคะ ตั้งแต่ 5 ถึง 14 ก็จะ 6 ยูโรจ้ะ แล้วก็ Kindergruppe อ่ะฮะ 5 Euro ก็คือ 5 ยูโรนะคะ
Aber ab 20 Personen, 20 Kinder, dann ein Kind 5 Euro.
Ja Ja und Familie Karte Eltern und zwei
Eigene,
einige
eigene, meine Kinder,
eigene Kinder
nicht Kinder von Nachbarn.
bis 16 Jahre อ่าฮะ32 ค่ะ ตอนนั้นที่มาแล้วมันยังปิดอยู่เนาะ ป่ะ โอเค
Hm?
อือหือ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย เขาก็มีรูปภาพให้ดู เนาะ ถ้าเข้าไปข้างในนะ จะมีนกด้วย น่าจะเป็นนกหลายๆพันนะคะ ทุกคน
Wir müssen mal.
นี่จะเพื่อนๆ วันนี้เรามาช้านะ ปกติแล้วอ่ะ แฟนบอกว่าถ้าเรามาก่อนใช่ไหม เราก็จะเข้าไปดูข้างในได้ด้วย แต่วันนี้มาช้านะคะ ร้านอาหารก็จะปิดแล้ว แล้วก็ข้างในสามารถเข้าไปชมข้างในได้นะเพื่อนๆ แต่ว่าเขาห้ามใช้กล้องนี่แหละประมาณนี้ Ja, drinnen Kamera nicht, ne?
Ja, verboten darfst du sowieso nicht.
Ja, ja.
โอเค fertig ค่ะ Danke schön.
Und besser ist nicht Muttertag, da sind immer viele Leute, weißt du.
Ja, sicher ist sicher.
Aber wir haben dann, wenn ich mit dem Service für...
Aha, Schatz, Moment. Ah, da, was ist das? Spare Rib. <laughs> เมนูนะ <laughs> นี่จะเพื่อนๆ <laughs>
Aha, manchmal haben sie am Abend auch offen.
อ่าฮะ Ab 17 Uhr.
Aber nur am 19. Juli, 21.
อ่าฮะ โอเค
September. 21. Juli, 23. August,
อือฮึ
Fisch, Steckerlfisch.
อือฮึ ไหม
Mai mit dem Spargel,
อือฮึ
haben wir vergessen.
Was ist das?
Also das haben sie ein bisschen durcheinander.
Ach so, da ist Samtag Abpin.
Ja.
Aha.
Nicht immer.
Aha.
Aber da schauen wir im Internet vorher, da steht alles drinnen.
โอเค โยไปเก็บมา Danke schön zu sehen. <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
Haben wir schon.
อันนี้ก็คันมาเอา essen เนาะ Da wie heißt das Baum?
Holunder.
Holunder อันนี้ก็จะเป็นแบบมีกลิ่น riecht gut เนาะ
Ja.
Und mag die Süße.
Man kann einen guten Saft machen,
Ja.
der ist gesund.
อือฮึ
Im Wasser geben,
อือฮึ
14 Tage,
Jo.
dann Zucker dazu, Zitronensäure und dann
อือฮึ
riecht das gut.
Jo.
Und das kann man auch essen, das sind Brennnessel.
Ja. It's ยุกไหมยุกไหม
Komm, komm, komm.
muss die Handschuh
Komm, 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 komm. Ja.
อ่าฮะโอเคตำแย bei uns sagt ist ตำแย ist ยุก
Ja, man muss eine richtige Technik haben von
Ja, no,
unten nach oben. So.
so noch einmal bitte.
Nicht von oben.
<laughs> อันนี้คือต้นตำแยนะทุกคนอ่าฮะแฟนบอกว่าถ้าทำแบบนี้นะคะ มัน จะไม่
So juckt nicht. So ist schlecht.
คันนะ เดี๋ยวบีแต่บีไม่ลองนะคะ Warten ein bisschen bitte ก็นี่แหละค่ะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้นะคะถ้าเราได้ที่ดีเหมาะๆนะ เราเห็น Schatzi guter Baum, guter Baum
Ja, schau mal.
dort auch bitte.
Das ist voller, das ist voller, das ist
Ja, dort, dort, dort 50
aber sehr hoch.
Ja, schau in nur egal.
Ja.
ทุกคน ทุกคนค่ะ เราเจอ เขาเรียกอะไรนะ ดอกแคฝรั่งอ่ะ แต่มันสูง เราไม่รู้เราจะเอาได้ไหมอู้ Schau Schatzi, schau dort เอา
Ja,
große aber sehr hoch, ja.
aber sehr hoch. Da wischt man nichts.
Ich weiß, ich weiß. ในวิน ทุกคนมันเยอะมากนะ แต่ว่าบางทีเราเอาไม่ได้อะเราเก็บไม่ได้อะเพื่อนๆ โอ้ มันสูงมาก ถ้ามันสูงมากเราเก็บไม่ได้ แต่วันนั้นน่ะที่เราไปเก็บอ่ะ มันเตี้ยไงเพื่อนๆ มันก็เลยแบบว่าได้เก็บนะคะ แฟนเราก็อยากจะพาเราไปทำนะ แต่ว่ามันสูงอ่ะ มันเกินความสามารถ เดี๋ยวเราจะซูมให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยค่ะ นี่แหละเขาเรียกดอกแคฝรั่ง แต่บีเอามันไม่ได้นะ เพราะว่ามันสูงค่ะ สูงมากเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่กินได้เหมือนกัน แต่บีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ เอามาชุบแป้งทอดก็ได้นะนี้น่ะ หรือว่าทำน้ำหวานนะคะ อันนั้นก็ได้เช่นกัน แต่ว่ามันสูงมากเลยเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้เราก็ยังอยู่รอบบวกอยู่นะเพื่อนๆ บีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมวิดีโอของบี แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชมวิดีโออย่างมีความสุข ถ้าชอบวิดีโอของบีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เป็นวันแม่นะคะ ก็ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนนะคะ บนโลกใบนี้มีแต่ความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะและเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้บีก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.